มาต่อที่อีกหนึ่งข่าวเลยนะคะสำหรับ 9 หนุ่ม UNB ค่ะ ที่มาจากรายการ The Unit รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่นำเหล่าไอดอลที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
มาประกวดกันใหม่เพื่อจะสร้างเป็นวงบอยแบนด์นั่นเองนะคะ
อ๋อฮะ
งานนี้เห็นบอกว่าเตรียมมาพบแฟนๆชาวไทยแล้วค่ะ แฟนๆ ของไอดอลกรุ๊ปหน้าใหม่มาแรงอย่าง UNB เรามีข่าวดีมาฝากกันค่ะ เพราะว่า 411 Entertainment กำลังจะพาพวกเขาทั้ง 9 มาเจอกับแฟนๆ ในเมืองไทยเป็นครั้งแรกนะคะ กับ UNB First Fan Meeting in Bangkok You and Me ที่ก่อนหน้านี้พวกเขาได้ไปสร้างความประทับใจที่แดนอาทิตย์อุทัยมาแล้ว ครั้งนี้ถึงคราวของสาวไทยกันบ้าง ที่จะได้รับความพิเศษจากทั้ง 9 หนุ่มเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา UNB ครับ 팬분들을 곧 만나뵐 수 있게 돼서 너무나 기쁩니다, 여러분! 정말 데뷔하고 나서 이날만을 손꼽아 기다렸습니다. UNB 첫 번째 팬미팅 in Bangkok 유앤미에서 저희가 팬미팅 투어하는 날, 그리고 태국에서 여러분 만날 수 있는 날, 2018 지금까지 Let's be UNB
B นะคะก็คือโปรเจกต์บอยกรุ๊ปจากรายการ The Unit เปิดโอกาสให้ไอดอลที่ยังไม่ประสบความสำเร็จไปแข่งขัน โดยมีระยะสัญญาคือ 7 เดือนค่ะ ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้ง 9 คนก็คือ จุนอึยจิน โกโฮจอง ฟีลด็อก มาโก จีฮันซล แดวอน กีจุง และชาน เปิดตัวด้วยอัลบั้มที่มีชื่อว่า UNB First Mini Album Boyhood พร้อมกับซิงเกิลที่หลายคนน่าจะคุ้นหูอย่าง Only One และ Feeling
ทั้ง 9 หนุ่มยังมีอีกที่เป็นเรื่องของเสน่ห์ต่างๆ ที่เหลือล้นมากจริงๆนะคะ ก็รอให้ทุกคนไปสัมผัสกันในวันที่ 9 มิถุนายนนี้ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีค่ะ ทีนี้แฟนๆได้ไปติดตามแบบเห็นหน้าจริงๆเลย
ก็ดี อ๋อแล้วเหมือนกับเป็นการให้โอกาสด้วยไงใช่ไหมล่ะเอาแบบ unit อื่นๆมารวมตัวกันคละคละแล้วก็เขย่าออกมาใหม่
ใช่แล้วค่ะ
เนาะบางคนเขาจะได้แบบเปล่งประกายเนาะ
บางทีแบบอาจจะอยู่ในวงที่ยังไม่เหมาะสมกับตัวเองหรือเปล่าอย่างนี้
ใช่ถูกเนาะ